พี่หญิงกินหยัง
อิหยังก็ได้
เส้นอิหยังล่ะ
เส้นหยังก็สั่งโลด
อ๋อ ใส่ถั่วงอกอยู่บ่
อืม
ลูกชิ้นเด้
ใส่โลดใส่โลดกินอยู่
ผักไอ้หญิงกินบ่ฮึ
กิน ใส่หยังก็ใส่โลดเป็นหยังแพมสิถามหยังดูแท้
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวหนูจัดการให้
อืม
แม่ค่ะ อีกถ้วยเอาเส้นเล็กใส่ทุกอย่างพิเศษใส่ปลาแดกให้น้ำแน่เด้อ
เออหันละสั่งโลดเว้ย ก๋วยเตี๋ยวใส่ปลาแดก
จ้า
โอ้ยแพมก๋วยเตี๋ยวใส่ใส่ปลาแดกเดี๋ยวนี้
เอาก็ว่ากินได้เบิร์ดเนาะก็สั่งมาโลดแล้ว
โอ้ยแพม สั่งไม่บ่ได้บ่
มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวใส่ปลาแดกค่ะเลยเด้อค่ะ
เอานี่ เอาไป
โอ้ยสูไม่กินได้บ่
กินนั้นเบิร์ด ละค่าเล่นแต่โทรศัพท์หลายหันย่ามเขาสั่งแล้วมาเบิ่งน้ำเขา เป็นจังไดเจ้ากินเบิร์ดเด้อ
ดมเบิ่งแน่แพมมันกินได้บ่ กินให้มันเบิดใส่ปลาแดกวันนี้แม่สูแม่ค่ะก็เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนนี้เขาสั่งหยังกับปาน ใส่เอาเบิดทุกอย่างเอาโลด